ทักทายแล้วก็แนะนำตัวกันก่อนค่ะ
Three two one
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
SuperThai
ต้องมีท่ามีทางแต่พอดีว่ามือเต็มนะ
มือเต็ม
ครับ
ครับผม
มือเต็มครับมือเต็ม
แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เรามาแบบเดินแบบแฟชั่นโชว์
ต้องใช้มือ
ครับผม
อันดับแรกต้องขอขอบคุณ BIFW หรือว่า Bangkok International Fashion Week นะครับ ที่เชิญพวกเราให้ได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเดินแบบของงานด้วย
ใช
ก็คือ่ เป็น feel แบบว่าเราได้มาเผยแพร่ศิลปะของ บุคคลนั้น ใช่นั่นก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ซึ่งในที่นี้คือ ใช่มช
ใช่
พวกเราเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของพวกเราเหมือนกัน เพราะว่าถ้านับว่า มาในนาม SuperThai เนี่ย ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบพวกเรามาเดินแบบด้วยกัน 4 คนเป็นครั้งแรกเลยก็
ใช่
สนุกมากๆครับ แล้วก็หวังว่าจะมีอีกในอนาคตนะครับ
ครับครับ
ปีหน้าต้องแบบได้มาอีกละ
ได้มาอีกแน่ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
อ่ะแล้วเป็นไงคะแต่ละคนแต่ละเซตแต่ละแบบก็เดินแต่ชุดไม่เหมือนกันเลยมีแค่ฝั่งนู้นที่เหมือนกัน
อืม ไล่จากนินจาไปก่อนเลย
ครับไล่จากผมไปครับผมไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่คนละไล่
ครับผมของผมก็จะมาในธีมขี้เล่นขี้เล่นหน่อยเป็นเสื้อแบบว่าเที่ยวได้สบายๆแล้วก็กิมมิคของเสื้อตัวนี้เนี่ยจะมีเสือ
อ่า
แล้วก็เราจะมีเสืออยู่ด้านในด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นเสือซ่อนเล็บเราก็เลยเอาไว้ข้างใน
อ๋อ
กิมมิคเยอะประมาณนี้ครับผม
ของพี่เพลงเหรอครับของพี่เพลง
ของผมวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ฉีกจากตัวผมพอสมควรเลยวันนี้ใส่กระโปรงด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าลายอะไรนะอันเนี้ยผมก็ลืมถามเขา
ลายสก๊อต
มัน
ลายมาฮอมมา
มันเขาแค่มันไม่ใช่สกอตอะครับมันเป็นแบบของไทย
ลายตารางม้า
ถือว่าเป็นลายตารางแล้วกันใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็ มีกิมมิคเหมือนกันแบบว่าเป็น crop แน่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
mix ระหว่างความแบบความเป็นไทยกับความทันสมัย
มีความแฟชั่น
ใช่มีความแฟชั่นรวมกันครับ
ครับผม
รู้ล่ะ
อันนี้ด้วยกัน
ส่วนเราพูดด้วยกันเลยเพราะว่าผมพี่ธารานี่คือเดินเดินเซตเดียวกันนะฮะดูจากชุดก็ได้
ใช่
แล้วก็เอาจริงๆชุดนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นสีทองด้วย มันก็เลยดูเด่นขึ้นมา
ถูก
แต่ว่าอีกกิมมิคหนึ่งที่มันเด่นมากๆเลยก็คือชุดนี้ฮะ ขายความไทยไทยนะฮะ
ผู้ใส่ใส่แล้วปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ
ปลอดภัยแคล้วคลาดครับผม เจออะไรก็ไม่ถึงขั้นคอขาดบาดตายมีสิ่งนี้ปกป้องอยู่
ครับ ใช
ตามความเชื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
่
ตะกรุดตะกรุด
เขาเรียกว่านำculture
ขายความเป็นไทย
เนี้ยมา adapt กับชุดได้ลงตัวแล้วก็พอเป็นลวดลายลงมานี่ผมว่ามันสวยมากๆแล้วก็เป็นชุดที่ผมชอบมากๆเลยครับ
อีกอย่างหนึ่งนะฮะ มียันด้วยครับผม ดูหลังพี่นานะฮะเห็นไหม
present แบบ
อะไรประมาณนี้
ไม่แต่ถ้าตะกรุดหายไปสักอันหนึ่งก็คือเราทั้งคู่นะ
ก็โดนทีนึงครับผมก็เจ็บเจ็บตัวทีนึงตะกรุดหายอันหนึ่งใช่
อ๋อ หลุดไปทีละอันอย่างเงี้ยอ่า
หลุดไปทีละอัน
อ่ะ ชวนแฟนๆหน่อยที่แบบยังไม่ได้มายังเหลืออีกวันหนึ่งให้แฟนๆแบบได้ แบบชมความสวยงามของแฟชั่นมาแบบดูเสื้อผ้าใหม่ๆกันหน่อย
ครับผม
อ๋อได้ครับผมก็เอาจริงนะครับ BIFW เนี่ยเป็นถ้าทุกคนได้มาดูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์มากๆเนาะเพราะมันมีความหลากหลายทางแฟชั่นมาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราใส่อยู่ตอนนี้ มันก็เอาจริงๆโดยปกติแล้วเราก็คงไม่เห็นเนาะอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ได้ลองมาเรียนรู้เกี่ยวกับแฟชั่นให้มากขึ้นครับผมแล้วก็พรุ่ง
ใช่ มีหลายวัน
ใช่มีหลายวันซึ่งพรุ่งนี้น่าเป็นวันสุดท้ายเนาะก็
เนาะ อืม
อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆนะครับก็บริเวณรอบงานสามารถยืนดูได้เลยแบบ feel แล้วก็มี พี่ๆศิลปินน้องๆศิลปินคนนู้นคนนี้นะฮะก็มีมาร่วมเดินด้วย
แวะเวียนกันมาใช่
ก็แอบมาดูได้
<laughs>
ฝากงานวันนี้แล้วก็ต้องพลาดไม่ได้ที่จะแบบถามถึงผลงานของพวกเรา ปล่อยไปแล้ว
จัดไปครับพี่โต
ครับผม
ซิงเกิลที่3
ครับผมก็อย่างที่บอกครับพวกเรามีซิงเกิลที่3เพิ่งปล่อยไปได้ไม่นานมากเนาะก็เป็นชื่อเพลงว่า Heartbreaker ครับผมก็ตอนนี้
Heartbreaker
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้องน้องน้องใหม่ของเราที่เรากำลังช่วยกันปั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยปั้นน้องใหม่ของเราน้องฮาร์ทเนาะน้องฮาร์ทให้แบบว่ามียอดวิวแล้วก็เข้าไปเล่น
น้องไม T-Pop
challenge กันได้เยอะๆเลยครับก็ฝากไว้ด้วย
Challenge ยากไหม
ไม่ยากเลย
ไม่ยา ก
คือสามารถนั่งเต้นนอนเต้นตีลังกาเต้นทำอะไรเต้นก็ได้ครับง่ายมาก
ต้องพูดว่าง่าย ใช่ มันง่ายจนถึงขั้นนั้นเลยครับผม
ตีลังกาได้ด้วยเหรอ
ตีลังกามันเริ่มยากแล้ว
เริ่มยากแล้ว แต่เป็นว่าอย่าลืมไปเล่น challenge กันนะครับ
แต่เอาเป็นว่าใช่ อย่าลืมไปเล่นเพราะว่า
ตอนแรก ก็ฟังดูไม่ยากเท่าไหร่
มีตีลังกาปุ๊บ
ล้อเล่นล้อเล่น
ตีลังกาเริ่มยากละ
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาจริงมันง่ายมันมีแค่ท่อนบนเลยครับ มันใช้แค่แขนเลย
ใช่
ใช่
เรียกว่าแบบพอเดบิวต์มา1 เดือน1เพลง เก่งกันสุดๆ
โอ้ยก็ประมาณนึงครับแต่ก็ขอบคุณนะครับจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
โอเค อย่างน้อยมันก็อยู่
เดี๋ยว
คือเราเดบิวต์มาแค่3 เดือนแต่เราปล่อยมา3เพลงแล้วนะ
อย่างที่บอก
ยังไม่หมดปีเลยนะเราจะปล่อยอีกกี่เพลง
โอ้อันนี้ก็
ฮอป
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประกาศตอนไหน
ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะรู้ตอนไหนด้วย
เราอุบไว้อีกกี่เพลง
ใช่ เอาจริงนะครับพี่ ที่พวกผมอาจจะมีคำขวัญประจำวง คือโคตรซิ่ง
อ่ะโคซิ่ง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว
อ่ะ
เหมือนแบบพวกเราทำงานกันอย่างรวดเร็ว
เพราะนั้น
process เร็วมาก ปล่อยก็เร็วอะไรอย่างเงี้ย
บางทีวันนี้อาจจะยังไม่มีแต่พรุ่งนี้อาจจะมีแล้วก็ได้
เฮ้ย
<laughs> ใช่อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อ่ะเราพูดถึงแนวเพลงของเพลงใหม่เราหน่อยว่าแบบแนวเพลงที่แบบคนฟังแล้วต้องแบบหยุดฟังโดยเฉพาะเลย
ฮาดาลี ขายของหน่อยพี่ชาย
อ๋อครับผม เออ
อะไรใครเพลง
ก็สองเพลงแรกนะครับ Generate กับ Run the Show จะเป็นตืดๆมันๆใช่ไหมครับ ส่วน Heartbreaker จะเป็นเพลงฟังชิวๆนะ ก็จริงๆมันเป็นเพลงของคนวาวุ่นนั่นแหละ ก็พวกเราก็มาวาวุ่นให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับกับ Heartbreaker ครับ
แล้วซีนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือท่อนสุดท้ายทุกคนลองกอไปดูได้นะครับ
เฮ้ยกลับมา
หรือทุกคนอยากเห็นตอนนี้เลยครับผม
อุ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นกลับมากลับมากลับมา
ล้อเล่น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 
ฝากติดตามเพลงของเราด้
ก็ประมาณนั้นอย่าลืมไปฟังกัน
แสดงว่าช็อตสุดท้ายต้องห้ามพลาดหรอ
ห้ามพลาดอยู่แล้ว
ใช่ ใน MV ทุกคนต้องไปดูนะครับใน MV
ทุกคนต้องกอกี่รอบ
จริงๆห้ามต่อครับต้องดูไปเรื่อยๆถึงจะเข้าใจ
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติมันจบเพลงแล้วต้องกอกลับมาดูอีกกี่รอบ
อีก
อีกเท่าไหร่ก็ได้
1 ล้านรอบเลยครับผม
เนอะ
ขอคนละล้านรอบครับขอไม่เยอะขอไม่มาก
ใช
เออ่
ไม่มากไป
ทำไมคนนู้นดู
ระแวงครับ
ว่า ดูระแวง
ระแวงมากครับ
น้องๆรักนะ
ใช่ไม่รักไม่ทำอย่างนั้นหรอก
แต่รักมากไปนิดนึง
อ๋อ
ทำไมล่ะทำไมแบบว่าเราถึงแบบไม่อยากให้เขารักมากขนาดนั้นล่ะ
รักนวลสงวนตัว
อืมแบบว่าไม่ติด skinship ไงพวกเราสามคนติด
ใช่
skinship
เออ
แต่เขาแบบไม่ถนัดเรื่องนี้
ไม่สนับ
ใช่ไม่สนัดเลย
ไม่สนัด
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงกลางก็คือปึ๊บเลยนะ
ลิ้นพันกันเลย จริงๆข้างๆก็โดนได้ครับเดี๋ยวนี้เลยด้วย
จริงๆ ใช่แต่ว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าแบบเราแต่งหน้ามาเต็มไงเดี๋ยวมันจะแบบ
เอ้ย
จุ๊บคืนนะหน้าดำนะหน้าดำนะ
มันจะเกิดการวิ่งหนีนะ
คือการวิ่งหนีกัน
จะเกิดการวิ่งหนีกันเกิดขึ้นนะไม่
ใช่เดี๋ยวจะไม่
ใช่ครับ
ได้
ได้สัมภาษณ์ต่อ
อ่ะถ้า spoil เพลงใหม่ได้ถ้าสมมตินะเราอยากทำเพลงใหม่เป็นแนวไหน
ผมกับพี่ตดาเราเคยคุยกันไว้ว่าเราอยากจะลองทำเป็นแนวแบบว่า
มัน
มัน
ใช่
อยากมาบ้านดีเดือดเลยเพราะว่าตลอด 2-3 เพลงที่ผ่านมาของเราได้มีโอกาสโชว์เรื่องของ performance ไปแล้วโชว์เรื่องของตัวตนโชว์เรื่องของ ดนตรีแนวใหม่ๆน่ารักน่ารักไปแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองขายเลยคือความ
ใช่ hype
โอเค
1 2 3เรายังไม่ได้ขายในเรื่องของความ
ต่อเลยครับต่อเลย
เรายังไม่ได้ขายในเรื่องของความเขาเรียกว่า hype ความที่แบบ energy ที่แบบเปิดเพลงแล้วมาเลย
ใช่ เปิดเพลงแล้วใส่เลยอะไรใช่
ใช่ ซึ่งแนวนี้ก็น่าสนใจอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เออ
แต่แนวนี้พี่ว่าแฟนคลับน่าจะ challenge ยากนะถ้าเปิดเพลงแล้วใส่เลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อยากให้ไปดูในคอนเสิร์ตมากกว่าครับผม
เออ
เออ
เป็นเพลง
อ้าวจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
เฮ้ย
ไปเรื่อยครับผมไปเรื่อย
ไม่รู้มาก่อนเลยไม่เคยได้ยินเลย
โอ้ย
คอนเสิร์ตคืออะไรหรอ
คอนเสิร์ตคืออะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้ innocent เกิน
เฮ้ย
ไม่
ไม่มีใครห้ามด้วย
ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะให้ทุกคนฝากหน่อยทั้งผลงานเพลงทั้ง3เพลงเลยแล้วก็ spoil มาแล้วมีคอนเสิร์ตอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงไม่มีหรอก
ไม่มี
แต่ว่าพวกเราแค่คาดหวังว่าในอนาคตพวกเราก็ทำเต็มที่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละนะตอนนี้แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองมี
ไม่มี
แฟนคลับเป็นของตัวเองเยอะๆมีคนรักเราเยอะๆแล้วเราก็สามารถมอบความสุขและความรักให้เขาได้เยอะๆเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะก็อย่าลืมมาฟังเพลงของพวกเรานะครับมี3เพลงคือ Pre-Debut Generate Debut Run the Show และเพลงที่3นะฮะ Heartbreaker
ด้วย
ก็สามารถฟังได้ทุกๆ streaming platform นะครับผม
ครับผม
ขอ inter fan หน่อยสิ
ไปครับ
ทาดาลี
เชดาลี
All right, we are SuperThai, and we are really thankful for you guys' support. We already released three songs, Generate, Run a Show, and Heartbreaker. And in the future, we promise to put up more hard work and give you guys more better songs and contents and Everything. So I hope you guys stay with us for a long time and stay healthy. Take care. Thank you.
Yeah, and สิ่งสุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าฝากติดตามผลงานเพลงของหมู่เฮานะครับ
ฮะ
มี 3 เพลงนะครับ มีอย่างนะ Generate Run the Show แล้วก็ Heartbreaker เออ แล้วก็เพลงต่อไปกับสิเป็นอย่างกับทาเบิ้งนะครับ
อ่า
ผม
แซวรู้ก็รอกู้อย่า
เออได้ เอ้ย
ฮะ
มาหมดเลยเหรอ
ในภาษารู้
ไม่ต้องโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
วินเซอร์